น้ำบ๊วยโซดาทำแบบนี้นี่เองทุกคน
สีสันน่ากินมากครับ
อุ้ยพอดีเลย2แก้ว เราจะทำน้ำเชื่อมแบบไม่ต้องต้มนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันดูนะครับ
แล้วเปิดดูนะคะ เนาะ
เค็มเปรี้ยวหวาน สามรสเลยครับ
อร่อยมากเลยทุกคน หอมมาก ชื่นใจมากอ่ะ
ให้ความสดชื่นดีนะครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
BT Family
BT Family มาแล้วครับมาแล้วครับ
ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ BT Family นะครับ
BT Family นะคะ ทุกคนคะวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 ค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดโถบ๊วยค่ะ เป็นบ๊วยดองเค็ม3รสนะคะ ซึ่งมีกำหนด ให้ครบ 3 เดือนนะคะ แต่นี้จะเข้า 4 เดือนแล้ว
ใช่ เราจะมาเปิดแล้วนะครับ
ค่ะ เราดองตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายน 2567 ค่ะทุกคน วันนี้ก็ 20 ตุลาคม 2567 ก็ อีก 9 วันก็จะครบ
4 เดือน
4 เดือน
แล้วเราจะมาเปิดกันดูนะครับ
แล้วเปิดดูนะคะ
นี่นะครับ
ดูก่อนได้ไหม นี่นะคะแทนแทนทุกคนคะนี่ก็จะเป็นบ๊วย ดองเค็ม3รสเกือบจะ 4 เดือนเนาะอายุการดองนะคะ
อายุ
วันนี้บีกับพี่ที่จะมาเปิดโถบ๊วย แล้วก็พาทุกคนทำ บ๊วย น้ำบ๊วยโซดา
น้ำ บ๊วยโซดานะครับ
แล้วก็ชิมดูรสชาตินะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะทุกคน
เราลองมาแกะกันนะ
แกะกันค่ะนะ
ใช่
1 2 3
โอ
โอ้ย
้ หอมไหม
หอมมากเลยทุกคน หอม
หอมมาก
ให้ทุกคน
เหมือนสาโทเลย
ดูใกล้ๆดีกว่าเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ ข้างในโถบ๊วยของเรานะคะ เราจะคีบ
เอา ลูกบ๊วยออกมาก่อนนะครับ
ค่ะ เราจะคีบลูกเบิ้งมาก่อน มาชิมดูสิ นี่บ๊วย อายุ4 เดือนของเรา
เราจะมาชิมกันนะครับ ตอนนี้เราก็ตักออกมาแล้ว
ค่ะ เอาพิธี บ๊วย
บ๊วยดองสามรส
มันต้องเอาไปตาก รสชาติได้เลย ต้องเอาไปตากค่ะ
มันก็จะออกเค็มเค็ม
หวาน
หวานแปร่มแปร่ม
เปรี้ยว <laughs> สามรสไหม
สามรสพอดี
เนื้อลื่นมากเลยทุกคน
เนื้อยุ่ยมาก
เนื้อยุ่ย ก็อร่อยอยู่นะพี่จีเนาะ ต้องไปตากมันได้รสชาติเหมือนที่แบบเราซื้อกินเม็ดละ1 บาทเลย
ได้เหมือนกัน
วันนี้เราจะทำบ๊วยโซดานะคะทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องทำน้ำหวานก่อนนะคะ
ครับทำกันเลย
พี่จีกินให้หมด เราจะคีบมาใหม่ เราจะทำน้ำเชื่อมนะคะทุกคน น้ำเชื่อมเราจะใช้โซดากับน้ำตาลนะคะ เราจะใช้น้ำตาล 15 ช้อน แล้วก็
โซดา
โซดา 5 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อที่จะทำน้ำเชื่อมค่ะทุกคน
ไปทำน้ำเชื่อมกันครับ
เราจะทำน้ำเชื่อมแบบไม่ต้องต้มนะคะทุกคน
แต่ใช้น้ำโซดาแทนน้ำต้มนะครับ
ใช่ค่ะเป็นอัตราส่วน น้ำตาล 15 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 15 ช้อนโต๊ะ 3 แล้วใช่ไหมคะ
สามละ
น้ำตาลทราย 15 ช้อนโต๊ะ บวกกับ โซดาอีก 5 ช้อนโต๊ะนะคะ โซดา 5 ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะคนค่ะ คนไปสักพักหนึ่งก็จะเป็นน้ำเชื่อม สำหรับโซดาที่ผสมกับ น้ำตาลที่ทำเป็นน้ำเชื่อมแล้วนี่จะไม่มีความซ่านะคะ
จะเก็บไว้ได้กินนานด้วยใช่ไหม
จะเป็นน้ำเชื่อมปกติเลย อันนี้ก็ไปดูมานะคะ แล้วก็มาทำ อันนี้ไม่ได้เป็นคนริเริ่มนะ <laughs> เป็นผู้ทำตาม นี่นะคะ แล้วก็แต่เป็นการทำครั้งแรกของเราด้วย เราก็จะได้เห็นว่า ทำได้จริงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นการทดลองครั้
ทดลอง
งแรกของเรานะครับ
ใช่ ให้ทำ
น้ำเชื่อมแบบง่ายๆเนาะ
น้ำเชื่อมแบบใช้โซดา ผสมน้ำตาล น้ำเชื่อมไหมคะ
เปลี่ยนไม่ได้ นี่นะครับน้ำเชื่อมที่เรา ได้
ได้คนได้เรียบร้อยแล้ว
ใช่เสร็จสมบูรณ์แล้วน้ำเชื่อม
ตักบ๊วยออกมานะคะทุกคน
4-5 ลูกนะครับ
นี่นะคะ แล้วก็จะยีบ๊วยให้แตกก่อน
บีเนาะ
ยีค่ะ นี่
บางอันก็แข็งนะ
แข็ง มันก็นิ่ม แล้วก็จะใส่น้ำเชื่อมลงไปนะคะทุกคนนี่น้ำเชื่อมของเรา น้ำเชื่อมประมาณ2ช้อนโต๊ะ
2 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไป
โอ้โห ข้นมาก นี่ค่ะ
แล้วเราก็
ก็ชง
คนเข้ากันนะครับ
ให้ทุกคนดูทางนี้จะเห็น จับไปอย่างนี้ นี่มันก็จะเนื้อแบบเนียนละเอียดเลยทุกคนแบบ
เข้ากับน้ำตาลไอ้น้ำเชื่อมที่เราทำนะครับ
น้ำตาลน่ะ <laughs> นี่ทุกคนอุ้ยดูดี
ดูน่ากินมาก
น่ากิน เสร็จแล้วเราก็จะเติมโซดาลงไปค่ะ
โซดาลงไปอีกนะครับ
โซดาลงไป
กี่
ก็ประมาณหนึ่งตามชอบ
เท่าไหร่ครับ ประมาณตามชอบนะครับ โอ้ซ่ามาก
โอเคพอแล้ว นี่บ๊วยโซดาของเรา
โอ้ซ่ามากเลยนะครับดูความซ่า
เราก็จะใส่น้ำแข็ง ทุกคนคะเราก็จะเทค่ะ
บ๊วยโซดานะครับ
น้ำบ๊วยโซดาครั้งแรกของ BT รสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ
โอ้น่ากินมากเลยครับสีสัน
เราไม่มีหลอดทุกคน อันนี้ของพี่ที เราค่อยกินพร้อมกันดีไหม
ได้
พี่ทีชงให้บีหน่อย เอา5 เม็ด
5 เม็ดนะครับ
ค่ะ หุยทุกคนหน้าตาออกมาดูดีนะ น้ำบ๊วยโซดา
5 เม็ดพอดีตักได้แม่นมาก
โอเค แล้วเราก็จะมาคน นี่
สีสันน่ารับประทานมากครับสีออก
เหลืองนวล อันนี้การชงต่อ1แก้ว นี่1เสิร์ฟพอดีนะคะทุกคนเนี่ย
5 เม็ด
ใช่ 5 เม็ด เราก็สามารถแช่ไว้ในโหลนี้ได้อีกเนาะ
ได้
เราก็ตักออกมาตากแดดนะคะทุกคน ให้มันแห้งแล้วคลุกกับพริกเกลือ
หรือเรา ใช่หรือเราจะเก็บเป็นน้ำชงกินแบบนี้ก็ได้นะครับ
ใช่ 2 ช้อนโต๊ะ
2 ช้อนโต๊ะ
เราไม่ต้องต้มเลย
ใครชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยก็ได้นะครับ
อันนี้ในสัดส่วนพอดีแล้วนะพี่ดี เติมโซดา
โซดาหมดเลยนะครับโซดาเนี่ยพอดีเลยนะครับกับ2 แก้ว
อ๋อคนละแก้วพอดี แล้วก็ทำน้ำตาลเรียบร้อย นี่ น้ำแข็ง
สีสันน่ากินมากครับ
อุ้ยพอดีเลย2แก้ว อู้น่ารักมากค่ะทุกคนดูสิ
เรามาสาธิตการทำน้ำเชื่อมบ๊วยนะครับ กินกันเองนะครับ
โอเคค่ะ
ชน
ชนแก้ว เหมือนที่เขาทำขายเลย ดีว่านะ
อร่อย อร่อยนะครับ
เป็นรสชาติมี เค็ม เนาะ
เค็ม เปรี้ยว หวาน สามรสเลยครับ
อร่อยมากเลยทุกคน หอมมาก ชื่นใจมากอ่ะ
แบบ ให้ความสดชื่นดีนะครับ
ใช่ค่ะ เราจะเอาตากไว้ทำเป็นขนมบ๊วยหรือเราจะทำเป็นน้ำบ๊วยกินดี
เราทำเป็นน้ำบ๊วยกินดีกว่า
เนาะ นี่ทุกคนปีแรกของเราสองคนทำนะคะ
เรากิน
ได้น้ำบ๊วย
ทำเป็นน้ำบ๊วยกินให้หมดแล้วค่อยเอาน้ำนี่เป็น
น้ำเชื่อมเนี่ย
เอาไว้ทำกับข้าวหรือเปล่า
ใช่ สามารถใส่กับ อาหารประเภทยำอะไรแบบนี้ได้ทุกคน ชื่นใจ ไม่คิดว่าจะทำได้เนี่ย
อร่อย ชื่นใจ
อร่อยมาก
กินแบบว่าแบบอากาศมันร้อนๆนะดับกระหายได้ดีนะผมว่า
ต้องอากาศร้อน แต่ว่าตอนนี้
อากาศมันหนาว
อากาศเรามันเย็นแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่10 องศาแล้วพี่
ใช่ มัน
กินแล้วมันจะหนาวไง
กินแล้วมันสั่น
<laughs> แต่ว่า สำเร็จเนาะ
โอเค
ประสบความสำเร็จ
คือว่าเรา กินแล้วมัน เหมือนที่เขาทำขายอ่ะ
ใช่ น้ำบ๊วยโซดาทำแบบนี้นี่เองทุกคน เดี๋ยวพี่จะทำเป็นไอศครีม อัดช่องฟรีซไว้นะคะทุกคน เพราะว่าน้ำเชื่อมเราเหลือเลย เห็นไหม อันนี้คือ เราจะทำกับน้ำเชื่อมไว้เลย
เรากิน
อัดเป็นไอติมเลย
test ตอนนี้เรา test
อร่อยมาก
แต่สมมุติว่าเรากรองนะ เนื้อยีๆแล้วไปกรองยิ่งจะอร่อยกว่านี้กรองแบบกรองให้น้ำมันใสๆสักหน่อย ผมว่าจะอร่อยกว่านี้
อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแหละบ๊วยโซดา สดชื่น
สดชื่นแต่มันไม่เข้ากับบรรยากาศเท่าไหร่ตอนนี้มัน10 องศาเรากินแล้วมันก็หนาวนะครับอันนี้เรามากินให้เพื่อนๆดูนะครับ FC ดู
ว่าเนี่ยเราดองบ๊วยมา
3 เดือน
3 เดือนกว่าจะ 4 เดือนแล้วเนาะ
ก็ ใช่
ก็คือประสบความสำเร็จนะทุกคนสำหรับการดองบ๊วยครั้งแรกของ
คือ
BT นะคะ แล้วก็รสชาติออกมาคือเปรี้ยวหวานเค็มอร่อยมาก
สามรสพอดี
สามรสพอดีเลย นี่ก็จะเป็นประสบการณ์นะคะ ที่เราได้ฝึกทำแล้วเราก็ทำสำเร็จด้วยนะคะ
จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิป
ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายมืดพอดี
ทุกคนคะ เรายังมี เหล้าบ๊วยมาโชว์นะคะ แต่เรายังเปิดไม่ได้นะทุกคน
ยังไม่ครบเดือนเนาะ
ยังไม่ครบ1ปี เราจะเปิดตอนครบ1ปีนะคะ แต่ตอนนี้เราอยากเอามาโชว์ก่อน เพราะว่าสีมันสวยมากเลยทุกคน เหล้าบ๊วยสวยๆ เห็นไหม
สีสวยมากเลยนะครับ
นี่เหล้าบ๊วย เราจะเปิดตอนปีหน้า ช่วง ยุงมาแล้วยุงมาแล้ว นี่
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นแล้วไม่ก็จะจมลงแบบนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้จะไม่จมค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่าอันนี้เป็นเหล้า
จะลอยอ่ะ สีสวยเนาะ
อันนี้เป็นน้ำผึ้งเกลือแล้วก็น้ำตาลกรวด นี่นะคะ ก็คืออันนี้บ๊วยดองเค็มสามรส อันนี้เหล้าบ๊วยค่ะทุกคนเห็นไหม
เหล้าบ๊วย
สีสวยมากเลย
อันนี้เราใช้ไอ้เหล้าโซจูเนาะ
โซจู
โซจู ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะ
เราก็ต้องมาทดสอบตอนเดือนมิถุนาปีหน้า
ใช่
ค่ะ
เราจะมาชิมพร้อมๆกันนะครับ
โอเค นี่นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้จริงๆค่ะทีนี้ <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ